ครับก็สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นการเพิ่มเติมนะครับ จะได้อธิบายแนวคิดนะครับอุดมคติของ ชุดที่รองรับ พระเจดีย์ทองคำที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่จะนำไปบรรจุในสถูปเจดีย์ที่พระธาตุเชิงชุมสกลนครนะครับ แนวคิดในการสร้างชุดหินอ่อนรองรับพระบรมธาตุนี้นะครับ เป็นสี่เหลี่ยม มุมสี่เหลี่ยมนะครับเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ยาว 16 นิ้วนะครับกว้างยาว 16 นิ้ว 16 นิ้วก็แนวคิดคือโสรธรรม นะครับแนวโสรธรรม เพราะสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คืออริยสัจสี่นะครับสูง 2 นิ้วด้านนอกนะครับก่อนที่จะมีกระจกนิรภัยครอบด้านนอกสูง 2 นิ้วก็เป็นที่มาของศรัทธาภาษาทะต้องมีศรัทธาความเชื่อภาษาทะความเลื่อมใสจึงจะเข้ามาในเขตพุทธศาสนา เมื่อผ่านกระจกนิรภัยมาแล้วก็สูงอีก2 นิ้วก็จะเป็นหิริโอตตัปปะเข้าสู่แสงเงินแสงทองแห่งศีลนะครับในศาสนานี้นะครับพุทธศาสนาต้องมีศีลนะครับจึงจะนำให้สู่ความหลุดพ้นนะครับพ้นอย่างน้อยก็พ้นจากอบายภูมิ4นะครับด้วยอานุภาพแห่งศีลนะครับเมื่อสี่มุมนี้ก็เป็นอริยสัจสี่ส่วนพระเจดีย์ ประกอบพระเจดีย์ย่อนี่ครับพระเจดีย์ย่อนี้มี8องค์นะครับก็หมายถึงมรรค8นะครับหรืออริยสัจสี่มรรค4ผล4นะครับถ้าอธิบายเป็นอุโลกุตตรธรรม9ด้านในนี้คือ พระเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุคือนิพพานธาตุก็คือพระนิพพานนะครับมรรค4ผล4พระนิพพาน1เป็นโลกุตตรธรรม9นะครับที่ว่าโดยย่อเพื่อให้เป็นแนวคิดในทางพระพุทธศาสนานะครับที่รายละเอียดเกี่ยวกับพระสถูปเจดีย์ทองคำก็ขอเรียนเชิญดร.สุรชัยอธิบายนะครับ
ครับ สถูปนี้ ทำเป็นตั้งใจทำเป็นพุทธบูชาด้วยความวิจิตรนะครับ เป็นเงินชุบทองคำซึ่งภายใน ประดิษฐานพระอบทองคำแท้หนัก 2.47 บาท และ รองรับพระบรมสารีริกธาตุที่ตอนนี้ในเบื้องต้น ประดิษฐานไว้นี่เป็นพระบรมสารีริกธาตุในส่วนอุรังคธาตุและโลหิตธาตุและหทัยธาตุครับแต่ก็จะมีการเพิ่มจำนวนองค์พระบรมสารีริกธาตุและ สันฐานวรรณะอื่นอีกเท่าที่มีผู้ร่วมแล้วก็ที่จะเพิ่มเติมอีกในภายวันสองวันนี้ครับ และทั้งหมดนี้ก็ นะครับจะอยู่ใน พระอบ ที่เป็นหัวใจสำคัญนะครับแล้วก็ครอบด้วย ฝาพระอบ ภายนอกอีกชั้นหนึ่งเป็นเครื่องป้องกันนะครับมีเจตนาว่า พระบรมสารีริกธาตุนี้ที่เราน้อมถวายนี้ เราตั้งใจทำ มีรัตนชาติเป็นรัตนชาติบูชาแล้ว ก็ยังมีเครื่องป้องกันพระบรมสารีริกธาตุเป็นลำดับเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นไปนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ อานิสงส์นี้ก็จะทำให้ บุคคลผู้ได้ร่วมทำได้ร่วมสร้างแม้แต่ผู้อนุโมทนาก็จะได้รับอานิสงส์ที่ว่า ชีวิตดวงจิตดวงใจนี้ก็จะมีเครื่องป้องกัน ทรัพย์สมบัติใดๆในภายภาคหน้าในภพชาติต่างๆที่ยังอาจต้องเวียนเกิดเวียนตายอีก ก็จะได้มีเครื่องป้องกันอันวิจิตรนะครับอัศจรรย์เป็นรัตนบูชา
ครับเดี๋ยวผมก็เพิ่มเติมได้เนี่ยนิดหน่อยครับอาจารย์ครบเรียบร้อยฮะ ผมก็อธิบายเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับด้านในนี้เป็นบ่อแห่งรัตนชาติเป็นมหาโภคสมบัติอันรุ่งเรืองไพบูลย์มีค่ายิ่งในพุทธศาสนาเราแปลงจากโลกียทรัพย์มาเป็นโลกุตตรทรัพย์เป็นมหาโภคทรัพย์อันมีค่ายิ่งสามารถจะติดตามเราข้ามภพข้ามชาติไปได้หากยังจะต้องเกิดอีกเวียนว่ายตายเกิดอีกก่อนที่เจ้าสู่เมืองแก้วมหานฤพานแม้นับแต่นี้ไปภพชาติของท่านทั้งหลายที่มีส่วนร่วมนี่คือมหารัตนชาติมหาโภคสมบัติเป็นบ่อแห่งมหาพลามหานิสังสาที่จะติดตัวข้ามภพชาติจะได้ไม่มีความลำบากยากจนอีกต่อไปเลยด้วยอานุภาพแห่งรัตนชาติดังปรากฏอยู่ในโชติกาสูตรนะครับโชติกาเศรษฐีหรือโชติกาสูตรนะครับนี่คือความหมายแห่งรัตนชาติซึ่งอันมีค่าเป็นหยกมณีรัตนะของเจ้าพระคุณสมเด็จพระยันโตสร้างในสมัยคราวพระเจ้าพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่5ครองราชสมบัตินะครับปี 2411 อันนี้คือความหมายอันสมบูรณ์แบบนะครับ